สะเทือนใจแฟนช่อง พระเอกสุดหล่อโบกมือลาไม่ต่อสัญญาวิกหมอชิต กำลังจะโบกมือลากับการเป็นนักแสดงในสังกัดวิกหมอชิตช่อง7สีอีกรายแล้วสำหรับหนุ่มหล่อหุ่นแน่น เกรท สพล อัศวะมั่นคง โดยสัญญาของหนุ่มเกรทจะสิ้นสุดในปลายเดือนพฤษภาคมนี้ และเจ้าตัวมีความประสงค์ที่จะผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ โดยจะทิ้งท้ายการเป็นพระเอกช่อง7ด้วยละครดราม่าสุดเข้มข้น กรงน้ำผึ้ง แฟนๆวิกหมอชิตติดตามให้กำลังใจหนุ่มเกรทกันได้สำหรับเกรท สพล ปัจจุบันอายุ 28 ปี มีผลงานละครกับช่อง 7 มาตั้งแต่ปี 2558 เรื่องเด่นๆ เช่น หลงเงาจันทร์ สองนรี รหัสริษยา พรหมพิศวาส เสาห้า และกรงน้ำผึ้งกำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้